ไปคีรีรัตน์จ๋า คีรีรัตน์จ๋า พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะวันนี้คีรีรัตน์ค่ะเพียงจากเสียงผู้ชายมาแล้วเอาเสียงผู้หญิงมาบ้าง
มาละมาบ้าง
เนื่องจากท่านนายอำเภอเป็นผู้หญิง
นายอำเภอก็เป็นผู้หญิง
อ่าดังนั้นจะเอาลีลาผู้หญิงค่ะมาเรียกคะแนนจากกรรมการผู้เข้าประกวดค่ะเป็นนักวิชาการพัสดุองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบ
อ่า ครับน้องนะครับน้องนะครับทิตารีการการสองการเลยนะฮะทิตารีการการ
มาจากอำเภอคีรีรัตน์นิคมค่ะวันนี้เข้าประกวดในบทเพลงเอกลักษณ์ไทยของรัชนกศรีโลพันธ์
ครับส่งเข้าประกวดโดย นายอำเภอหญิงคนเดียวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนายอำเภอสลินดาปาลคเชน
นี่ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับอำเภอคีรีรัตน์นิคมค่ะ
เชียร์เลยเชียร์เลยร้องไปเชียร์ไป
วัฒนธรรมนำไทย อนุรักษ์ อัตลักษณ์งดงาม ตามวิธี ทั้งมอบกราบประนมไว้ สวัสดี ประเพณีมีมาแต่โบราณ อันดนตรีไทยไพเราะ สนอหู ช่วยเชิดชูให้อยู่ คู่ลูกหลาน เป็นตำนาน รวมกันสืบรวมกันสร้าง ให้กว้างไกล วัดเอกลักษณ์ใต้นั้นหรือ คือโนรา อยู่เน็ตก็เขายังว่า มันยิ่งใหญ่ ยกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ของปวงไทย บ่าวเฮอ สาวเฮอหนุ่ยยาทำชะไหน มาเรามารวมใจ รวมสืบสานเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ไทย ให้โลกขาน น่าเศร้าเฮอ หลายร้อยปี ดีดัง เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้องพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นตา ให้ต่างชาติมาคอยชี้เนื้อชี้ตา เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทา ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี
ขอเสียงปรบมือให้กับคีรีรัตน์นิคม
บทเพลงเอกลักษณ์ไทยนะครับจากน้องณ ทิตารีการการ นักวิชาการพัสดุ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบ
โอ้ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดา
โอ้โห
คีรีรัตน์จ๋า คีรีรัตน์จ๋า พร้อมแล้วหรือยังสำหรับกองเชียร์ ถ้าพร้อมแล้วลำวงมหาไทยมาสองนาทีค่ะเรียนเชิญซื้อดอกไม้แล้วก็มอบเป็นกำลังใจ